กลับสวัสดีครับผู้ชมวันนี้อยู่กับผมเอง ItzMickie เสียงแหบก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะบอกไว้ตอนที่ใกล้จะจบคลิปแล้ว อันนี้นะผมจะมาเล่นเกมไอตัวที่มันสร้างเนี่ยแล้วทำไมเสื้อมันหายไปอะ ทำไมตัวนี้เสื้อมันหายไปอะ แต่มีที่อัปเกรดด้วยนี่ต้องให้ตัวแนบไปสร้างไอ้พวกนี้ก่อน แล้วมันสร้างเสร็จมันก็จะกลับมาไปยืนที่เงินใช่ไหมนี่เดี๋ยวดูดูดู ต้องรอสักครู่หนึ่งนี่ไงมันจะเพิ่ม ก็เก็บเงินไปนะเงินจะอยู่ข้างล่างนี้ตรงเมาส์ผม แล้วตรงนี้ก็คืองานนะเราสามารถเพิ่ม เพิ่มไอตัวพวกนี้ได้นะไอไอตัวที่มันยืนสร้างไว้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะ speed ลอง up ดูว่ามันคืออะไร จะได้รู้ไปพร้อมกัน อ๋อมันจะทำงานเร็วขึ้นนะ up จากครั้งหนึ่ง ทำไมผม up ไม่ได้ไม่รู้อะออได้ อันนี้ strength คืออะไรไม่รู้ ใช้เงินสามร้อยบาทยิ่งเดี๋ยวค่อยรู้แล้วกัน วูได้เงินมาเยอะเก็บไปก่อน เก็บ โอเค ซื้อไปอีกหนึ่งอีกหนึ่ง ตอนนี้ผมมีพนักงานสี่คนแล้วดู แล้วมันสร้างมันจะได้เงินไหมเนี่ยอันนี้คืออะไร เก็บเหรียญแล้วได้ไหม ทำไมผมเก็บไม่ได้อะ หรือมันน่าจะตั้งหลอกวะอ๋อ อูไม่ได้ตั้งหลอกแต่ได้เงินโคตรเยอะ โอเคเก็บไป เฮ้ยเดินมันสร้างมันสร้างเลยวะแค่มันสร้างเสร็จมันจะได้เงินปะวะ ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้เกมอาร์คูณสอง speed มาถึงวิ่งเร็วปะ double double product ได้เหรียญคูณสอง double speed วิ่งเร็วคูณสองจริงก็ซื้อนี้ก็ได้นะต้องซื้อนั่นหรอก อันนี้คือคูณสองเงิน อันนี้คืออะไรไม่รู้มันเป็นโบนัสอะไรไม่รู้นะ ซึ่งเงินผมมีเยอะมาก เก็บไปก่อน โหเงินมีร้อยสี่สิบเก้า อัปเกรดแค่นี้พอหกคน สี่ห้าหกเออหกคนนั่นแหละ ต่อไปผมจะ up speed ด้วยเพราะมันจะได้ขุดเร็วขึ้นด้วย มา up ต่อ ถึงเวลห้าเอง อ๋อมาถึงไอ้นี่ปะ up บ้านไหมเนี่ย น่าจะเป็นบ้านของบ้านอะไรสักอย่างแล้วก็มีประตูเหล็กด้วย ผมว่านะ เก็บเหรียญในนี้มันได้เยอะมากนะ เฮ้ยบ้านคนอื่นนะเดี๋ยวผมจะไปก๊อปแล้วกัน โหอะไรวะเนี่ย ไปบ้านเพื่อนได้ไหม โหกี่คนวะเนี่ย แล้วมันเปลี่ยนตัวยังไงวะเฮ้ยทำไมเสื้อหายอะ What the เสื้อหาย หรือว่าเราต้อง เดี๋ยวต้องทำบ้านให้เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไอตัวพวกนี้หรือเปล่า หรือว่าต้องอัพอันนี้ ไม่ไหว เอ้ยแปลก มั้ง พูดไปงั้นแหละ เดี๋ยวผมจะเก็บเงินสามร้อยแล้วกัน แต่วันนี้ผมต้องมาเก็บนี้ด้วย จะจะได้เงินเพิ่มอย่างฟรีๆ โดยที่ ไม่ทำเลยเลย เอ้ยมันเป็นรถหรือเปล่าวะ มันน่าจะเป็นรถแหละแต่ทำไมมีประตูด้วยเหมือนบ้านเลยนะ เหมือนบ้านเลย ตอนนี้ผมได้ร้อยห้าสิบห้าลมนี้ก็เป็นสองร้อย อีกนิดเดียวเดี๋ยวผมไม่ได้สักสองร้อยยี่สิบอะ สองร้อยสามสิบเออ มาเลยมาเลยพวกเรา เดี๋ยวผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมแปลกๆน่าจะ น่าจะเน็ตหลุด เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ว่าเก็บเงินได้แล้วเก็บเงินครบอะเออ ก็มาลุ้นพร้อมกันนะว่าจะได้อะไร โอเค เอาตัดมากัน โอเคตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะครบแล้วนะ โห ข้างล่างให้มาผมไหมสามร้อยสี่สิบบาท มาสแปงเวลหนึ่งมันเป็นมันแปลว่าค่าต่อยนะ อ๋อ หมายถึงว่าเพิ่มนี่ปกติอะไอตัวที่มันทำมาก่อสร้างแล้วมันเดินแบบนี้ใช่ไหมมันจะได้เงินสิบบาทเว้ย เอ้ยมันจะได้เงินห้าบาทแต่นี่มันได้เงินเยอะขึ้นเว้ยเพิ่มมาห้าบาท คุ้มมาแค่ห้าบาท ว่าไงเพื่อน แต่ผมอยากไปเก็บบ้านเงินบ้านเพื่อนไม่รู้มันเก็บได้เปล่า เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทีหลังแล้วกัน ผมต้องจ้างงานก่อน แปดคน งาน เฮ้ยเร่งสปีดคูณเจ็ดนี่อันนี้โอ้โหพันบาท แต่ผมไม่รู้ผมผมยังสงสัยนะมันเอามาจากไหนวะ เดี๋ยวด้านนั้นมันสร้างเรือมาอันนี้มันแปลกๆลองมาเก็บบ้านเพื่อนนี่มันเก็บได้เปล่า ถ้าเก็บได้ เก็บไม่ได้หรอ แล้วเขาก็เก็บไม่ได้ หรือเปล่า เออผมว่าเดี๋ยวค่อยคิดนะกันเฮ้ยผมสร้างบ้านเสร็จแล้วเหรอ มันเปลี่ยนบ้านแล้วปะเนี่ยเรียกว่าผมค้าง เฮ้ยเปลี่ยนบ้านใหม่แล้ว ไม่มีเลยเอ้ยเดี๋ยวมันทะลุ ทำโมเดลออกมาเป็นยังไงเนี่ยดูดิครับ เก็บเหรียญได้เงิน โอ้เก้าสิบแปด ถือว่าเยอะอยู่ ผมจะต้องเร่งตัวนี้ก่อน ตึ๊บตึ๊บ แล้วก็ไป up speed ตอนนี้ผมมีพนักงานเป็นสิบคนแล้วอะที่มาก่อสร้าง เดี๋ยวผมจะต้องเก็บเงินพันหนึ่งนะ หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมต้องเก็บเงินก่อน ผม เดี๋ยวทุกคนจะดูเงินนี้นะเดี๋ยวเงินมันจะเยอะขึ้นนะพร้อมนะ สาม สอง อ้าวไม่ทัน หนึ่ง ตอนนี้เงินผมมาแล้วนะเงียบเงียบเสกเงินมา โอ้มีเงินอยู่พันเจ็ดสิบเก้าบาทโอเค เอ้ยมันมีป้ายด้วยบอกด้วยว่าอันนี้เป็นของผม เฮ้ยนี่ไง โหผ่านไปแวบเดียวบ้านนี่ บ้านนี่โคตรเย่อะ ผมว่ามันแย่ตรงเนี้ยมันแย่ตรงหลังคา แล้วข้างนอกนี้ก็มีอะไรไม่รู้ โอเคผมต้องมาอัพก่อน อัพอันนี้นะโอเค เดี๋ยวตอนนี้มีสองร้อยนะดูดิมันจะเพิ่มขึ้นมา สองร้อยสิบห้าโอ้แค่นิดเดียวเองอะ มันเพิ่มแค่ห้าบาท แต่ตรงนี้มันจะคุ้มไหมเพิ่มไป เพิ่มไปเรื่อยๆเอ้ยผมว่าได้เงินเร็วนะ เวลี่เร็วอะบอกเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นเพื่อนเข้าไปในนี้ โอ้ตอนนี้ผมมีพนักงานสิบหกคนแล้วนะเดี๋ยวผมจะกลับมาดูว่ามันคือ ว่าบ้านไปได้เท่าไหร่แหละ teleporter นี่ตรงนี้มีที่ warp ได้มันจะเป็น อะไรไม่รู้ไอ้ project complete อ๋อทำบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคไปกัน เอา แล้วผมก็ไปไม่ได้ complete our projects first คืออะไรไม่รู้ช่างมันก่อน ไอ้ตรงนี้คืออะไรไม่รู้โอ้โหพพนักงาน พนักงานก่อสร้างโคตรเยอะ นี่แล้วเสื้อแล้วเสื้อก็ไม่มีด้วย มีแต่อะไรไม่รู้ นี่ดู แล้วมันถือไม้มาด้วยนะ แล้วทำไมไม้มันสีเดิมๆอ่ะ ตอนแรกก็สีเดิมป่าวะ หรือว่าสีขาว ผมเก็บเงินนี้เท่าไหร่ สามร้อย เอ้ยผมว่าได้เงินหลักร้อยเร็วแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บเงินสักพันหนึ่งแล้วกัน ก็ไปดูว่าไอ้นี่มันใช้เท่าไหร่ สองพันสาม ผมว่าไม่คุ้มนะ มั้ง อันนี้อะไรไม้อะไรไม่รู้เนี่ย แล้วเป็นของตกแต่ง ทำไมผมไปนี่ไม่ได้ไม่รู้อะ คอมพีทอะไรไหม พีทอาร์โปรเจกต์ เดี๋ยวผม แปลก่อน มันคือมันคือทำโครงการทั้งหมดให้เสร็จก่อน เดี๋ยวต้องทำบ้านให้เสร็จ น่าใช่แหละน่าต้องทำบ้านให้เสร็จ โหแล้วนี่คือเสา tower นี่คือเสาติดต่อวิทยุโอ้โหแล้วเงินไม่ได้โคตรเยอะ พันแปด ผมจะอัพไปตัวนี้ผมอยากรู้ว่าแค่พวกนี้มันมีเยอะมันจะเป็นยังไงวะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ยี่สิบสามคนครับท่านผู้ชม โคตรเยอะอะ ผมบอกเลยว่าแค่มีคนนี้นะทำเร็วมาก ไอตัวเนี้ย ไอตัวเดียวเนี้ยโหทำโคตรเร็วอะ ยกยกแก๊งมาทั้งบ้าน แล้วก็มีคนทักมาด้วย เฮ้ยเงินดูดีผมผมก็กลับมา ผมจะเก็บสองพันสามแล้วเพราะเงินมันได้ง่าย เดี๋ยวจะไปดูบ้านเพื่อนก่อน ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มีคนทักมา แล้วผมก็เดินไม่ได้แล้วผมก็เดินได้ วัด อะไรของผมวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันบ้านที่ผมผ่านมาแล้ว ตรงนู้นก็มันบ้านตรงนี้ยังไม่ได้สร้างยังไม่มีใคร อุ้ยนี่มัน เสานาฬิกาแล้วเอ้ยผมทำบ้านเสร็จแล้วเหรอ โคตรเร็วมาก นักบ้านยี่สิบสามคนทำได้โคตรเร็ว เวลี่อะ ต่อไปมันจะเป็นบ้านอะไร เมื่อกี้มันเสาสัญญาณไฟ ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย เฮ้ย อัพก่อน เดี๋ยว ได้เงินไปกี่บาทวะ สองยี่สิบผมว่าแล้วมันเพิ่มทีละห้าบาทเว้ย แค่อัพทีหนึ่งมันเพิ่มทีละห้าบาทอะ โหโคตรเซ็งอะ แต่ผมอัพเนี่ยจะพอแล้ว นี่ครับดูดู ยกมาเป็นแก๊งอะเออ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่กด กด screenshot เลย อืม รูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง เฮ้ยมันเปลี่ยนสีเฮ้ยนี่นี่มันคือรถบรรทุกไม่ใช่รถบรรทุก รถอะไรไม่รู้แล้วน้ำลายก็กระเด็นโดนหน้าจออีก ไอ้ยี่สิบหกคนตอนนี้มียี่สิบหกคนแล้ว แต่ผมยังไม่อัพ speed เพราะ speed ผมยังไม่แทบไม่ขึ้นเลย จริงจริงจริงโอเค ดูดูครับดูครับนี่ โอ้โหนี่เฮ้ยเอ้ยทำไมทำแปลกๆเกมนี้สร้างยังไงเนี่ย ผมว่าน่าเสร็จแล้วนิดเดียว เวลสิบห้า คลิปหน้าผมจะเอาไว้เนี่ยให้เวลห้าสิบเลยนะทุกอันไว้ห้าสิบยกเว้นยกเว้นไอดียกเว้นอันเนี้ยมันยากดีมันยากเกินไปสำหรับผม อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว หรือเปล่า มัน พพนักงานโคตรเยอะพนักงานก่อสร้าง ส่วนไหนมันหายไปผมว่าก็ได้นะรู้สึกไง อ๋ออ๋อปิดมันต้องมีตรงนี้ด้วยเหรอ แต่ยังแต่ยัง น่าจะยังไม่เสร็จน่าจะใกล้ละดูท่า โหเงินเงินนี่ขึ้นมาเป็นดงอะบอกเลย เงินนี่ขึ้นมาเป็นดงโคตรดงอะตอนเนี้ย ดูดิว่าอัพนี่ได้ยัง เฮ้ยรวมเงินนี่ไปก็สามพันสองแล้วอะ สามพันสามป่ะ จริงด้วยสามพันสาม แต่ดูได้ว่าอัพได้หรือเปล่า โอ้สี่เจ็ด อัพนี่แหละจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ผมต้องเร่งความเร็วเพราะผมรีบ ช่วยกันช่วยกันเร็วๆ เฮ้ยผมต้องเพิ่มนะเพิ่มตัว เพื่อว่า ผมต้องเดี๋ยวผมต้องไปทำกันบ้านอีก อัพ ผมผมต้องเอาเล่น speed กับไอ้ตัวนี้แหละ นี่อัพมาอีกเลย จริงผมว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะ ต้องมีด้านหลังอีกเหรอเนี่ย <laughs> แปลกๆนะ อืม เอ้ยทำไมมีหน้าด้วยอ่ะ เฮ้ย รถมีตาด้วยเหรอ ดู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 ไอ้นี่ ทำไมเสื้อมันหายไปไหนวะ ตัวมันหายไปไหนวะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปนี้แล้วว่า ตัวหายไปไหน ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ผมเห็นไอ้พวกนี้มันหยิบสีแดงมาแล้วผมว่าสีแดงน่าจะหมดแล้ว น่าจะเหลือแค่สีเขียว แล้วก็ดำนี่ไงดำมาแล้ว เก็บเหรียญแล้วกัน โอเค โหเงินพันเก้า โอ้ my gosh แค่นี้ไม่เสร็จก็ไม่รู้ ทำไมดีไม่รู้ เรียกพันบาท โอ้โห มีหลังคาด้วยเหรอ แล้วก็มีคนโทรมาหาผมหรือเปล่าวะ เออ เพื่อนเพื่อนผมน่าจะโทรมาหาผม หรือว่าใครไม่รู้ แล้วรถนั่งไม่ได้นะ เออ เสร็จแล้ว ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ กดไลค์เลยอะเดี๋ยวผมต้องไปทำงานบ้านก่อนไม่ใช่ไปทำการบ้าน เออ เจอคลิปใหม่คลิปหน้า แล้วก็มีคนโทรมาบ๊ายบาย